สวัสดีครับ ชื่อป่านพันทองวรรณทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อจุลายครับ ปัจจุบันก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตที่บริษัทการเงินอยู่ที่บริษัท เอ ไอ เอ ครับ ก็ปัจจุบันมี license ตัว FChFP ตัวเดียว แล้วก็อยากที่จะต่อยอดในส่วนของ CFP ด้วย ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ใน part ของการทำงานของเรา เนื่องจากว่าอยากพูดคุยกับลูกค้าวางแผนให้ตรงจุดประสงค์ของลูกค้ามากที่สุดอย่างเงี้ยครับในโมดูลของ CFP เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยวางแผนให้ลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากคุณวุฒิที่เราจะได้รับนะครับหรือ license ที่เราจะได้รับเนี่ยแน่นอนเราได้ประโยชน์สำหรับการทำงานแล้วก็วางแผนให้ลูกค้ารวมถึงตัวเองด้วย จริงๆแล้วคือเราอยากเรียนให้จบทั้งหกโมดูลเพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นเหมือนที่ปรึกษาการเงินที่มี license CFP ครับก็เหมือนในอนาคตเนี่ยเราจะได้ทำงานแบบเต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับวางแผนได้ให้ลูกค้าครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็ถ้าเรามีแค่ตัว FChFP ตัวเดียวโอเคเราอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอาจจะไม่ครอบคลุมหรือเป็นไปตามหลักคือเราเชื่อมั่นว่า CFP เดี๋ยวจะช่วยให้เราเหมือนเป็นที่ปรึกษาการเงินที่ดีแล้วก็มีการปฏิบัติงานทำงานอย่างถูกต้องอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ เราจะได้เห็นอาจารย์แต่ละท่านเนาะที่แตกต่างกันมีแนวทางการสอนที่แตกต่างกันครับแต่ว่าทุกท่านเนี่ยมีความรู้จริงๆครับแล้วก็เหมือนตอบคำถามผู้เรียนเนี่ยได้อย่างชัดเจนครบถ้วนนะครับแล้วก็อาจารย์บางท่านเนี่ยมีแนวทางการสอนที่สนุกครับทำให้แบบเอ้ยน่าสนใจน่าติดตามอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอาจารย์ทั้งเนื้อหาหรือว่าข้อมูลประกอบการสอนนะครับแล้วก็แอดมินครับก็ช่วยดูแลเราอย่างดีครับก็ต้องขอบคุณทางสมาคมมากด้วย